เกือบสิบปีมั้งครับ เป็นสมัยตอนมหาลัยก็ค่อยๆบางเรื่อยๆเนาะดูเปลี่ยนไปครับดูดีขึ้น มันได้ผลดีเนาะ สวัสดีครับ ชื่อพีครับ อายุ สามสิบเอ็ด ปี ตอนนี้ประกอบธุรกิจส่วนตัวที่บ้านครับ ปลูกผมตอนนี้ได้ แปด เดือนแล้วครับ มีปัญหาผมบางแล้วก็ ตรง ตรงข้างบนนี่มันเว้า มัน เป็นตัว M เนาะ ก็เลยมาตัดสินใจปลูกผมที่ MED MASTER CLINIC ครับ เกือบ สิบ ปีมั้งครับ เป็นสมัยตอนมหาลัยก็ค่อยๆบางเรื่อยๆเนาะ ส่งผลต่อการใช้ชีวิต การ ความมั่นใจเนาะ แล้วก็ อะไรหลายๆอย่าง ก็เลยตัดสินใจมาปลูกผมดีกว่าครับ อืม ไม่ยากครับ แค่ไม่ให้มันไปโดนตรงที่ปลูกมาใหม่ๆรู้สึกว่ามันมันมันน่าจะช้าเนาะ ก็เลยมาคลินิกดีกว่า น่าจะได้ผลดีมากกว่า ดูเปลี่ยนไปครับ ดูดีขึ้น ต่างจากเดิมเลยคือเมื่อก่อนคือมันมันไม่ค่อยมั่นใจเนาะ แต่ตอนนี้ก็มั่นใจมากขึ้นเนาะ เพราะว่า ปลูกผมมาแล้วอะไรเงี้ย เห็นมีคลินิกปลูกผมก็ติดต่อเข้ามาปลูกผมเลย ดูจากรีวิว ดูจากมีแนะนำอะไรดีๆ โปรดีๆ อะไรอย่างนี้ด้วยครับ ก็เลยตัดสินใจมาปลูกผมแล้วดูดีต้องปลูกที่ MED MASTER CLINIC ครับ